หมดหมดขอให้หมดหมด ไม้นี้แตกรู้ได้ไงอ่ะน้อง เก่งไม่มาเล่นเองวะ
ได้ไม่ อืม
เฮ้ยแตกอยู่ได้น้องขอบคุณมาก
อืม
เอ้แถวหนึ่ง อุ้ย
อืม
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ฟื้นจริง
ไม้เดียวแตก ผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยซื้อแม่งไปเลย หมดหมดขอให้หมดหมดพ่อมึงอะ ไม้นี้แตกรู้ได้ไงอ่ะน้อง เก่งไม่มาเล่นเองวะ
ได้ไม่ อืม
เฮ้ยแตกอยู่ได้น้องขอบคุณมาก
อืม
เอ้แถวหนึ่ง อุ้ย
อืม
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ฟื้นจริง
ไม้เดียวแตก
พี่มันรู้จริงแล้วคนดูมันรู้จริงพี่
อุ้ย โอ้ไม่ครับ โอ้โหให้กูไม้เดียวไอ้เหี้ย โอ้โห สวย เอต่อคิวต่อสวย สวยต่อสามสองแล้วหกสี่อู้นิดเดียวมั่ว
สวย โอ้ ยแม่งแบบ
โอ้โหหมวก
โอ้ย
เค
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ โอ้ โอ้โหพ่อมึงอะ
ฟื้นพี่
เหี้ยฝืนดิสัตว์รอเหี้ยอะไรอะ ชิวดีกว่า โอ้โห เกตเตอร์เข้ามาดิน้อง เข้าอะ โอ้โห อุ้ยลั่น อุ้ยลั่น
มิเชลบาลัก
อุ้ยลั่น อุ้ย
สวยโอ้โหคาร์บอย
อุ้ยลั่นสามหมื่นสี่หมื่น
โอ้โหสี่มือ
เจ็ดแม่คาบอยจัดให้
ยี่ หมัดเกือบแสนแล้วไอ้หมัดไอ้หมัดเกือบแสนแล้วหมัด
เหี้ยนิดเดียว กูรู้แล้วพอมันใช่อย่างนี้ใช่ป่ะเราอะต้องซื้อไอเน็กเน็กกินอะไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงวันเนี้ย
กินโอมากาเสะพี่
เน็กกูเทคเน็ก
โอเคโทษที
ไอเน็กอะชอบชอบหายเว้ยเวลาเป็นอย่างเงี้ยต้องชอบชอบหาย
มันก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงพื้นมันนะพี่โอ้หมวกมาพี่สวย
อุ้ยเอ
เค
เอ
เอเอโอ้โห
อุ้ย
สองหมื่น
เปิดเดียว
ขึ้นแสนขึ้นแสน
เย็ดแม่
ขึ้นแสน
ขึ้นแสนขึ้นปะวะเออขึ้นหน่อยไปเลย
เออขึ้นแล้ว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 
โอ้ยสี่พันสวยขึ้นแล้วเอเอไม่มาวะ
โอ้ สามพันโอ้
ปวดหัวแค่สามพันเผื่อเอาไง
จริงๆมันก็อีกแค่สามพันเองนะพี่
ได้น้อง
โอ้ยขึ้นแสนสองพัน
โอ้นิดเดียวเย็ดแม่
อันนี้ขึ้นแสนแล้วพี่ขึ้นแสนแล้วพี่
ขึ้นแสน มาคุสู้สี่ไม้
ถอนพี่ถอนถอน
ไม่อยากถอนนะดิพี่อยากเอาแสนห้า
ไปต่อพี่ โอเคโอเคยาวยาวพี่ยาวชัย
<laughs> เขื่อมึงขำอะไรอ่ะ
<laughs>
มึงขำอะไรบอกก่อน
ป่าป่าพี่
เอ้ยมึงขำอะไรกูอยากรู้
ไม่ก็พี่เล่นต่อผมก็ว่าพี่ได้ไง
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเอาไงดี
แล้วแล้วแต่พี่แต่ถ้าพี่ใจพี่มาแล้วผมว่าได้ยังไงก็ได้อยู่แล้วครับพี่
แล้วน้องกูพูดอย่างนี้แล้วด้วยมาหนูลิงมาหาลิงใส่กูดิสัตว์
เบ็ดเท่าไหร่เนี่ยเบ็ดห้าร้อย
มึงไม่เห็นเลยนะว่าเบ็ดเท่าไหร่
เห็นไหม
ไป
โดดแล้วพี่โดดแล้วอุ้ย
ไม่ทำไมไม่โดดวะเอาได้ที่นี่เล่นเล่นและเล่นลิ้นกับกูสัตว์
พี่คิงสวยดีถ้าพี่เล่นเบ็ดพันอย่างเงี้ยโดดแล้วพี่อันนี้โดดอันนี้โดดจริงพี่มันมันแวบมันแวบจัดเลยพี่
เออ ไป พายบนเรือ
อ่ะอันนี้เอาถ้าเต็มก็เอา
ไม่เอา ไม่เต็มเต็มไม่เอามันไม่ได้ครูในควาย
โอ้ยไม่เอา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 อ่ะไม่เอาไม่เอาพี่
โอ้ยกระตุกอย่างนี้กระตุกอย่างนี้ไม่กินกระตุกอย่างนี้ไม่กิน
เอาพี่อันนี้เอาเอาโอ้
กระตุกอย่างนี้ โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสี่หมื่น
สี่หมื่นอุ้ยอีกสองหมื่นห้าเองพี่ทำได้พี่ทำได้
โอ้โหโอ้โหเฮียสวย
สวยเพีย
นี
ขึ้นขึ้น่แล้วเฮียขึ้นแล้วขึ้นแล้วยังไง
ยัง
อุ้ยอีกอีกหมื่นสาม
กูขอมึงแสนห้าได้ไหมยูซี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูฝากต่อสุดท้ายแล้วมึงก็กินกูเหมือนเดิมให้กูได้ดีใจหน่อยได้ปะ ไป
อันนี้โดดแล้วเฮียอันนี้โดดโดดจริง
เออ
อุ้ยเอาเอาเฮียเอาเอาโอ้ยได้อยู่
ใช่ โอเค เท่าเดิมไอ้เหี้ยสี่หมื่นสวยแสนห้าละ
เฮียเฮียขึ้นแสนห้าแล้วนะเฮียยังไงเนี่ย
เออรู้แล้วน้อง
เอาเอาเท่าไหร่เนี่ยอุ้ยโดดโดดโดดต่อต่อเนื่องต่อเนื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ต่อเนื่องจ้า
แม่งไอ้เหี้ยแม่ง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 แบบโดดดีจัดเลยอะตอนเนี้ยอุ้ย
อุ้ยเอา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 โอ้โหเฮีย
เอาพ่อมึงอะ เหี้ยหนูแม่งลั่นจัด
อุ้ยสวยเฮีย
สวย เหี้ย เขือแสนหกกันนะ
เฮียแสนหกแล้วนะ เฮีย ได้ยินที่กูพูดไหมนี่
ได้ยินแล้ว มึงจะเรียกทำเหี้ยอะไรนักหนาวะ
ขอโทษครับพี่
โอ้โหนิ่ง โอ้นิ่ง โอ้โหนิ่งจัดเลย
อุ้ยอุ้ยแม่งไม่วิบวิบอะ
สว
สวย
ย สามหมื่น ที่แม่งวนลูปจัดเลยชีวิต เอาไง
สองแสนผมว่าเฮียทำได้นะ
แสนเจ็ด
ไม่ได้ยากเกินที่เฮียจะทำไม่ได้อะ
ถูกน้องพูดอีกก็ถูกอีก เบ็ดพันแม่งมาจัดเลยว่ะเฮ้ยเบ็ดพันแม่งมาจัดเลยว่ะ
อุ้ยดู
เบ็ดพันแม่งมาจัดเลย
ไม่เอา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 
ไม่เอาไม่เอาสวย
ไม่เอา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  เอาเอาก็ได้
อันนี้ก็ได้ สามหมื่นอุ้ยนิดเดียว
โอ้สามหมื่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นแสนแล้วสองแสนแล้วพี่อีกหกพัน
โอ้โห สวยเอาหน่อยเอาหน่อยอีกสี่หกพันสวย ไปลั่นไป ลั่นไปสามพันลั่นไปหกร้อยลั่นไปพันหนึ่ง ลั่นไปเท่าไหร่
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย
สองแสนพอดีพี่สองแสนพอดีโอ้โหไม่กดเลยเยี่ยมมาก
โอ้ ย หมัดไอ้เหี้ยหมัดพ่อมึงอ่ะ
<laughs> โทษพี่
เออ
เออ
เออยังไปให้กูไปต่อได้กูจัดให้มึงได้
โอ้โห
มาเบ
<chuckles>
เย็ดแม่ไม่ให้กูเลย สวย
อุ้ยโดดอีกแล้ว
โอ้เย็ดแม่เอ้ย
มันมันวุบวับดีจัดเลยพี่
โอ้ยรอรอกูจัด
<chuckles>